สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมพามาดูขบวนแห่รอบโบสถ์ทอดกฐินที่วัดราษฎร์นิยม นะครับนี่โบสถ์สวยมากครับ มาดูนะครับ นี่การทำบุญนะครับ ที่วัดซอกกราวของเรานะครับ นี่ ขบวนนักดนตรี นำหน้า องค์กฐินนะครับผม นี่กำลังฝึกใหม่เลยครับผม นี่ครับหลายท่านก็มากันนะครับ
โว้ยโว้ยได้เรื่อง
ครับผมขอขอบคุณครับที่ติดตามชม
ตอนนี้ขบวนแห่ กองกฐินก็ได้มาถึง พระศาลา เจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคนได้มาร่วมกัน ใน การที่จะประกอบพิธี ทางศาสนาเกี่ยวกับการถวายผ้าพระกฐิน ในลำดับต่อไปนะโยมนะ ท่านใดที่ เสร็จจากภารกิจแล้วนะเดินทอนเข้ามา ด้านในได้ ตอนนี้ขบวนแห่ก็ได้เข้ามา เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เวลา โดยประมาณ
วิดีโอ
9:40 น.นะโยมนะ 9:40 น.ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนานะเพราะ ไม่ว่าจะ อยู่ในช่วงไหนก็ตามนะที่ชาวพุทธเรามีโอกาสได้ทำบุญ
ครับผม วิดีโอ
นะได้ประกอบคุณงามความดีก็จะพากัน
นี่ท่านผู้ใหญ่ใจดี
รวมกลุ่ม
ครับผม
นะรวมตัวเพื่อที่จะทำการกุศลให้เกิดขึ้น นะอย่างช่วงนี้อยู่ในช่วงของเดือน การทำบุญกฐินนะพวกเรา ก็มาจากหลายที่หลายแห่งนะอย่างที่พระอาจารย์ เจ้าวาดนะพระอาจารย์มหาทวีท่านได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อกี้ว่าเจ้าภาพ ก็มีจากหลายที่หลายแห่งนะต่างประเทศก็มี นะบางท่านมาได้ก็มาร่วมนะด้วยตนเอง นะท่านใดที่มาไม่ได้ก็จะ
นี่ ชาวต่างชาติก็มา
ฝาก กับญาติๆนะฝากฝังกับญาติๆนะให้ ดำเนินการ เกี่ยวกับการทำ กุศลนี้ให้เกิดขึ้นนะก็ขออนุโมทนา
เอาตาช้าง
ลำดับต่อไปจากที่เราได้ตระเตรียมนะจัดองค์กฐินแล้ว นะก็จะได้ประกอบพิธีทางศาสนา มีการสวด
นี่
สมโภชองค์พระกฐิน
ขบวนสุดท้าย <laughs> ขบวนสุดท้ายแล้วครับเนี่ย
องค์กฐินเพื่อ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
เป็นการ ฉลองนะ ให้เกิดสิริมงคลกับญาติโยมทั้งหลาย นะที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ด้วย ท่านใดที่นำบริวารกฐินมานะต้องการจะถวายนะ ปีนี้เราจัดเป็นการถวาย นะปัจจัยโดย นะใช้เป็นใบประวารณานะโยมนะทำเป็นใบประวารณา ญาติโยมสามารถที่จะ ติดต่อสอบถาม กับกองงานประชาสัมพันธ์ได้นะท่านก็จะแนะนำวิธีการ ว่าจะทำอย่างไร วันนี้อาจจะมีปีนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยน วิธีการกระทำ นะจากปีที่ผ่านมาเล็กน้อยนะโยมนะ อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ รับทราบ นะกองอำนวยการก็อยู่ทาง ด้านทางเข้าของศาลาของเรานี่เอง นะเข้ามาแล้วก็หา สถานที่นั่งที่สัปปายะนะโยมนะพื้นอาจจะเย็นสักนิดนึง นะถ้าหาเสื่อมาปูได้ก็จะดี นะสำหรับ นะคุณโยมที่เป็น ท่านผู้สูงอายุนะอาจจะนั่งได้ไม่นานนะเพราะพิธีกรรมของเราก็ใช้เวลา พอสมควร นะพื้นอาจจะเย็นช่วงนี้ เกือบจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะเกือบเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว <laughs> วันพระหน้าก็สิ้นฤดูร้อนนะโยมนะ สิ้นฤดูร้อนเป็นอุโบสถสุดท้ายของ โอ้ขออภัยฤดูร้อนสิ้นฤดูฝนนะโยมนะสิ้นฤดูฝน นะอุโบสถต่อไปก็จะ เป็นอุโบสถสุดท้ายของฤดูฝนนะแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัว นะช่วงนี้บ้านเราก็อากาศจะเริ่มเย็นแล้วนะก็เป็นอย่างนี้ทุกปีนะโยมนะเป็นอย่างนี้ทุกปีก็จะเริ่มหนาวตั้งแต่ลอยกระทงเป็นต้นไป เพราะฉะนั้น เราจะทำกิจสิ่งใดก็ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะโยมนะ บางท่านก็อาจจะทิฟฟี่แผงสีเขียวช่วยได้นะ <laughs> ช่วงนี้ก็คงจะรอเวลาเตรียมความพร้อมสักครู่นะเพื่อจะ เริ่มกิจกรรมทางศาสนานะ ก็ขอกราบนิมนต์นะครับพระภิกษุครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านนะครับในอาวาสวัดราษฎร์นิยม นิมนต์ ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์นะครับนะเพื่อจะได้ ประกอบพิธี ทางศาสนาเป็นลำดับสืบต่อไปนะครับขอกราบนิมนต์ทุกรูปทุกท่านเลยนะครับ นะส่วนญาติโยมท่านใดที่มาแล้วนะก็ขอให้เข้ามาทางด้านใต้ศาลา การเรียนเพื่อร่วมในพิธี นะท่านใดที่กำลังเดินทางมาก็เร่งนิดนึงนะโยมเนาะเร่งนิดนึง
តែក៏ទៅលើកទួងសិនបាទ យកធង ទងជ័យសិន ខ្ញុំធ្វើពិធី ឯណាអ្នកឆាយ ដាក់កន្ទុយទួងផង ម៉ែឪបងប្អូនមានមកដុំមកលឹងមករយពីរយ ทำบุญ ឲ្យលើកយ៉ាងទងចេះហើយសាខ្មែរគេថាចុះហើយតែបើធ្វើបុណ្យทอดกฐิน បានលើកទង បច្ចាញ់មៀគេថាបច្ចាញ់មៀ ผจญมาร จะทำบุญอะไรอย่าให้มารมาขัดขวาง ผู้ยึงเนี่ยถือบนเจ้ ก็ដាក់ថងទួងផង មកភ័យមកដុំមករយពីរយแล้วแต่พี่น้อง
ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านใดที่ อยากจะถวาย บูชาหางธงนะครับธงเขาเรียกว่าธงเย้ยมารนะครับ ธงเย้ยมารถ้าท่านได้ศึกษา ท่านก็จะรู้ว่าธงเย้ยมาร ประวัติความมาความเป็นมาเป็นยังไงนะครับ ก็ ไม่ต้องใส่มากครับคนละพันสองพันพอนะครับ เพราะว่าท่านใส่มากก็ทั้งวันก็ไม่เสร็จไม่ได้ ทำพิธีนะครับ
ណាពេលនេះ
โอเคครับนี่คณะกรรมการ
ក៏ សំគោលស្នំសំគោលស្អាត ហើយ ណោះ ញោមណា តុងក៏
1 2 3 4 คณะกรรมการ
បានលើបានណា
บรรยากาศนั้น ไม่มี เพราะฉะนั้น ให้เราได้ตัดความกังวล ตัดความเดือดเนื้อร้อนใจ ใดๆออกไปให้หมด ให้เราเหลือไว้แต่ความปลาบปลื้มความปีติและความยินดี มาร่วมกันบูชาพระรัตนตรัย มาร่วมกันสมาทานศีล แล้วเราก็จะได้ มาสดับตรับฟังพระคุณเจ้า และเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นการ สมโภชองค์กฐิน เหตุที่เราจะต้องมาฟังพระสวดมนต์ก่อนก็ เหตุผลเดียวโยม ให้จิตใจของเรานั้นได้สงบระงับ ចិត្តយើងខ្លួនយើងបានត្រជាក់ បានថ្លា
นี่ต้องปักธงด้วยครับผม ปักธงด้วยครับ โอเค ครับผมวันนี้มาโรงทาน ครับโรงทานวัดราชนิยมครับผมนี่ นางเอกสาวสวยในคลิปนี้ครับนี่ทำอะไรครับเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวโอ้ก๋วยเตี๋ยวโอ้โหน่าทานมากครับนี่ครับผม โอเคครับผม
ทานเอาฝากค่ะ แม่ขายคนขายด้วย
นี่
จับลูกชิ้นแล้ว
นี่ครับผม
จับแล้วนะ
อ๋อเก็
เห็นไหมคนขายมีแต่คนน่ารัก
บภาพ เก็บภาพ บรรยากาศ
เอาคนละจาน
เก็บภาพบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวขอภาพบรรยากาศนี่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำนะครับผม ครับขอบคุณครับ นี่อร่อยครับผม นี่ตรงนี้ นี่ครูกศนครับผม ขออนุญาตบันทึกภาพหน่อยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ ครูสนครับกศน ครับผม อันนี้น้ำครับผม ครับผม ครับผม ขออนุญาตบันทึกวิดีโอหนะครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับอ๋อน้ำส้มนะครับนี่น้ำส้มครับผมขอบคุณมากโอ้น่าทานมากเลยครับผม ครับผม นี่น้ำส้มเกล็ดหิมะครับ น้ำส้มเกล็ดหิมะ บ้านโคกเพชรครับโรงเรียนบ้านโคกเพชร
อยู่ตรงนี้ก่อนนะ
นี่ขนมจีนน้ำยาโอ้โหอร่อยน่าทานมากครับผม อร่อยไหมครับ ครับผมขอบคุณครับ นี่ขออนุญาตบันทึกภาพโอ้น้ำยา น่าทานมากครับผม อร่อย ครับขนมจีนน้ำยาครับผม นี่มีผักด้วยครับ อันนี้ ต้มยำปลานะครับต้มยำปลาบ้านสโนก ครับผม นี่ต้มยำ ครับผมขออนุญาตบันทึกภาพหน่อยอร่อยไหมครับ โอ้ อร่อยครับผมโอ้ส้มตำอร่อย ครับ อ๋อขนมจีนอ๋ออันนี้ผักโอเคครับผมนี่ผักครับผมอ๋อนี่น้ำยาอยู่นี่ครับผมโอ้น่าทานมากครับ ขอบคุณครับนี่พี่เขากำลังตักอยู่ครับผม แม่ค้าคนสวยนี่สาวสวยครับผมขอบคุณมากครับ ครับผม ต่อไป อันนี้ บ้านเมืองเพชรครับผม ต้มยำกระดูกหมูบ้านเมืองเพชรครับผม นี่ต้มยำกระดูกหมูบ้านเมืองเพชร นี่ อร่อยมากครับ <laughs> ขออนุญาตบันทึกภาพหน่อยครับผมนี่ บันทึกวิดีโอครับครับผม นี่น่าทานมากครับนี่ต้มยำโอ้นี่มีไข่ด้วย มีไข่ด้วยครับผม นี่ต้มยำ ครับผม ในเมืองครับผม โอ้น่าทานมากครับผม ครับอันนี้บ้านโคกเพชรครับ นี่บ้านโคกเพชรข้าวแกง
บ้านตะกุยค่ะมันไม่มีที่วางค่ะ
อ๋อบ้านตะโกยบ่ อ๋อไม่มีที่วางอันนี้บ้านตะโกยนะฮะ
ก็เลยมาแซมที่เขาเลยค่ะ
อ๋อโอเคอันนี้บ้านตะโกยนะครับผมทำอะไรครับบ้านตะโกย
เอามี
โอ้ส้มตำนะครับ
ยำวุ้นเส้นกับส้มตำค่ะยำหมดไปแล้ว
อ๋อ ครับผม โอ้น่าทานมากครับเนี่ยโอ้โห
ยำแย่งกันเมื่อกี้ค่ะหมดไปแล้ว
หอม ส้มตำนะครับผม
เลยเหลือแต่ส้มตำ
ขอบคุณมากครับโอ้ นี่มีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องปรุงเรียบร้อยครับ อ๋ออันนี้โรงทานโอเคโอเคอันนี้โรงทานของใครครับ อ๋อนักศึกษาอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับผมขอบคุณมากครับ นี่ก็ นี่โรงทาน น้ำตะไคร้ครับผม น้ำตะไคร้นี่น้องๆจากนักศึกษา เมืองสุรินทร์ก็มาครับผม
สามหม้อหมดก่อนสามหม้อ
นี่มีลูกชิ้นด้วยครับ ลูกชิ้นน่าทานมาก
เป็นการแบบลองชิมนะคะ เอาแต่ถ้วยชิมไปก่อนไหมล่ะ เนาะ ใส่ถุงด้วยใส่ถ้วย
ก๋วยจั๊บ อ๋อนี่ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่คุณแม่ คนสวยตากก็อย่างนี้แหละ
ครับผม อันนี้ก๋วยเตี๋ยวของที่ไหนนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวของที่บ้านตะโกยค่ะ
อ๋อบ้านตะโกยพัฒนาใช่ไหม
พี่อ้อยของใครพี่อ้อยของใคร
อ๋อลูกหลานหลวงตาโฮโอเคครับผมขอบคุณครับผมนี่ ลูกหลานหลวงตาโฮนี่ก๋วยจั๊บอร่อยมากครับ
ใช่อร่อยมากเลยค่ะให้สังเกตค่ะให้ดูที่หม้อด้วยค่ะ
ครับครับบันทึกภาพโอ้อร่อยมากเลยใกล้จะหมดแล้ว
เหมือนเทน้ำเทท่าเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับผมอร่อยมากขอบคุณครับ นี่น้ำด้วยนะมีน้ำ จากไหนครับเนี่ย
เอาไม่เอา
จาก บ้านตะลวกใช่ไหมโอเคครับผมนี่ บ้านตะลวกนะฮะน้ำจากบ้านตะลวกครับผมน้ำดื่มฟรีครับผมขอบคุณมากครับ
มันไม่หมดหรอกค่ะมันเป็นหลัง
อันนี้จากไหนครับเนี่ย ไม่ทราบว่าจากไหนครับ จากไหนครับจากทีมงานอะไรครับ
จากทีมงาน ไม่รู้
อ๋อสวยทุกที่นะอ๋อสวยทุกที่จาก
สายบุญสายบุญ
สายบุญสายบุญจากบ้านไหนครับ
ตะลวกกับตะโกย
อ๋อบ้านตะลวกตะโกยนะครับผมทีมงานสายบุญบ้านตะลวกตะโกยครับผม บันทึกวิดีโอครับ YouTube ครับ YouTube อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
เมื่อวานก็นู่น วัดมงคล
ครับ
รัฐ
อ๋อครับผม นี่วันนี้เลยมานี่นะครับ
จ้าวันนี้มานี้
ครับผม
สายเรื่อยๆ
ดีดีดีครับดีดีดีขอบคุณมากครับ นี่ มีไอติมด้วยไอติมจากไหนครับเนี่ย
จากคงตึก
อ๋อจากบ้านมุตึกนะโอ้ขอบคุณครับ โอ้น่าทานมากครับ
ครับ
โอ้ นี่จากไหนครับน้ำ
เยาวชนบ้านปงตึกค่ะ
อ๋อเยาวชนโอ้เยาวชนบ้านปงตึกน่ารักน่ารักสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้นี่น้ำส้มครับนี่ดูคนแจกโอ้ น่ารักมากครับสวยมากครับนี่ ครับผม
แจกหลอดน้องด้วย
ขออนุญาตบันทึกลง YouTube นะครับผมขอบคุณครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ต่อเลยไหมคะ
ยังครับยังครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมโอเคครับขอโทษครับขอบคุณครับผม นี่ น้ำนะน้ำดื่มฟรีครับ ขอบคุณครับ เราหันมาดูทางนี้ครับ ทางนี้ครับผม ทางนี้จากหมู่บ้านไหนครับเนี่ย
หมู่บ้านกวงตึก
หมู่บ้านบวงตึกเหมือนกันครับโอ้นี่คือส้มตำ
จ้ะ
โอ
ส้มตำกับ้
น่าทานมากครับผม
ของหวานข้าวเหนียว
นี่เครื่องตำนะฮะโอ้โหนี่ ครับผมขอบคุณมากโอ้ ดีครับดีครับมาทำบุญร่วมกัน โอ้นี่ มีของหวานด้วยโอ้ดีครับดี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  ขอบคุณครับ ส้มตำกับของหวานครับอ๋อมีข้าวเหนียวด้วยโอ้ดีจังเลย อ๋อมีข้าวเหนียวโอ้เหลือแค่นี้เขาก็ยังดีโอ้ข้าวเหนียวน่าทานมากครับสีดำ ครับผม
ไม่ต้อง
นี่ อันนี้นี่ส้มตำไม่ทราบมาจาก ทางไหนครับเนี่ย
โคก
โคเพชรนะครับโอเคพี่แอดคนสวยนี่เองโอ้นี่เจ้าของผู้นำทีมโอ้ ขออนุญาตบันทึกภาพครับ ลง YouTube โอ้นี่ส้มตำน่าทานมากครับจากบ้านโคเพชร นี่ทีมงานนะครับทีมงาน
นักข่าวมาจากไหน
นักข่าวมาจาก YouTube นักข่าวมาจาก YouTube ครับผมติดตามชมได้ครับ บน YouTube อย่างเดียวครับ นี่
เดี๋ยวจะเปิดเข้าไปดูนะคะ
ครับผมเข้าไปดูได้เลย
ด้วยที่หลัง
ได้ครับได้ ขอบคุณมากครับโอ้ มีส่วนร่วมด้วยนี่สาวสวย
คนสวยมาข้างหลัง
บ้านโคเพชร นี่ร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> สาวสวยมาเอง นี่ตำ กล้วยฮะ บ้านโคกโดง นี่ตำกล้วยนะครับ น่าทานมากครับตำกล้วยนะกล้วยอ่อนนะ แล้วเอามาตำนะ มีส่วนผสม โอ้มีมะเขือด้วย จากไหนครับเนี่ย
โคกโดงจ้ะ
อ๋อบ้านโคกโดงนะฮะโอ้นะโอ้ครับผมบ้านโคกโดงนี่เครื่องมือตำเพียบเลย โอ้ดีมากครับนี่โรงทาน จากบ้านโคกโดง นี่ไอติมด้วยไอติมจากไหนครับไม่ทราบมาจากไหนครับ จากไหนนะ
บ้านเขาโต๊ะครับ
อ๋อเขาโต๊ะโอเคครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกก่อนครับ ขออนุญาตบันทึกภาพหน่อยครับจากเขาโต๊ะโอ้โหน่าทานมากครับโอ้มาไกลนะฮะเนี่ยโอ้มาจากเขาโต๊ะเลยโอ้โห ร่วมด้วยช่วยกันมาทำบุญโอ้ดีนะฮะโรงทานจากเขาโต๊ะครับผม จากเขาโต๊ะนี่จากเขาโต๊ะ จากเขาโต๊ะ นี่น้ำจากไหนครับ เหมือนกัน อ๋อ ตะโกยนะครับผม ครับผม ตะโกย ตะโกยพัฒนา มีน้ำหวานหวานอร่อยครับ นี่ผู้นำคนสวยจากบ้านตะโกยพัฒนา ครับผม ดีมาก ครับผม มีแล้ว ขอบคุณมากครับ นี่ครับ บรรยากาศโรงทานนะ ตอนนี้คนยังเบาบางอยู่ เพราะว่าพระท่านกำลังทำพิธีครับผม พระกำลังทำพิธีทอดกฐินอยู่ครับผม นี่ เนี่ย ขอให้ชมภาพโดยรวม นี่ คุณน้าก็มาด้วย คุณน้าละไม <laughs> น้าละไมของเรา นี่โดยรวมครับผม
ได้น้อยจัง
นี่มีที่เก็บนะครับ อันนี้ถุงขยะนะ มีแยกถุงให้ด้วยครับ ถุงขยะนะ ในบริเวณวัดจะมีถุงขยะนะ เอาไว้เวลาทานเสร็จแล้วก็ลงขยะเลยครับ ลงถุงนี่เลย นี่สอยดาว สอยดาวได้พัดลมไหมเนี่ย สอยดาวได้พัดลม นี่จาน จานเอามาด้วยครับ นี่ มาจบอยู่เต็นท์แรกครับผม นี่โรงทาน